ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาวันนี้คณะรัฐมนตรีเขาได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับสูงสุดตันละ 15,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับคณะรัฐมนตรีเขาได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสูงสุดเนี่ยตันละ 15,000 บาทจำนวน 1.1 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศแล้วนะครับโดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้จะต้องเป็นผู้ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 รอบที่ 1 นะครับกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 63 ยกเว้นภาคใต้ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 และมีเงื่อนไขก็คือเกษตรกรสามารถเข้าร่วมโครงการประกันได้แปลงละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันการจ่ายเงินซ้ำซ้อน ข้าวที่เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เนี่ยจะต้องมีความชื้นไม่เกิน 15% โดยมีทั้งสิ้น 5 ชนิดนะครับก็ได้แก่ 1 ข้าวหอมมะลิราคาประกันตันละ 15,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 14 ตัน 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันตันละ 14,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตัน 3 ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ 10,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 30 ตัน 4 ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกันตันละ 11,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 25 ตัน 5 ข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ 12,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 16 ตันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบแล้วนะครับในเรื่องของโครงการ ประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ในปีการผลิตปี 63/64 รอบที่ 1 ผู้ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 63 ส่วนภาคใต้นะครับระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 นะครับโดยสูงสุดเนี่ยตันละ 15,000 บาทนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ